สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับคลิปวันนี้ จะมาสอนการเพิ่มวัคซีนโควิด พร้อมสติกเกอร์ วัคซีนไฟเซอร์ฝาม่วง แล้วก็ หนึ่งขวดหกโดส แล้วก็วัคซีนไฟเซอร์ฝาส้ม ห้าถึงสิบเอ็ด ปี หนึ่งขวดสิบโดส วันนี้จะมีสติกเกอร์มาแจกเลยครับสอง สองตัว ก่อนอื่นเข้า program HotXP เอ็กซ์ อี เลยนะครับ อันดับแรก ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ ตกลง program การติดตั้ง HotXP เอ็กซ์ อี ผมได้สอนไปในคลิปแรกๆแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ หรือจะกดลิงก์ข้างบนเลยก็ได้ครับ อันนี้เริ่มแรกเรามาตรง tool นะครับ มา tool tool เรามาตรง พี ซี ยู แล้วก็มาเลือกตรงวัคซีน สังเกตมุมขวาบนจะเป็นวัคซีนล็อตนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ทำการเพิ่มวัคซีน เพิ่มวัคซีนที่เรา ที่เราเบิกนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก ทำการเพิ่ม อันนี้มันจะโชว์หน้าล็อตที่เราคีย์วัคซีนนะครับ มันจะขึ้นอัตโนมัติ ให้เราเปิดไว้ วัคซีนล็อต สามจุดเจ็ดสองหก ที บี วันหมดอายุ ยี่สิบแปด หมดวันเสาร์ รับ รับ รับวันพฤหัส หมดวันเสาร์ จำนวน สามขวด หก สามสิบแปด สิบแปด โดส อันนี้บันทึกไปเลยนะครับ จากนั้นมาตรงวัคซีนล็อตอีก แล้วก็การเพิ่มวัคซีนเข้าระบบก็ตรงวัคซีนโควิด ขีดสิบเก้า วันนี้มีการเพิ่มวัคซีนเข้ามาสามขวด อันนี้วัคซีนโควิดนะครับ ไฟเซอร์ อันนี้ไฟเซอร์ล็อตนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสองหก ที บี serial โรงพยาบาลให้กำหนดเองนะครับไฟเซอร์ เริ่มต้นด้วยรหัสสถานพยาบาล ตามด้วยปี ตามด้วยเดือน วันที่เบิก ตามด้วยรหัสวัคซีน วันหมดอายุ ยี่สิบแปด มกราคม จำนวนโดส จำนวนโดสนี่ จะตีเป็นจำนวน อ่าเป็น จำนวนขวดนะครับหน้านี้จำนวนขวด หน้าที่เราเพิ่มเมื่อกี้จะเป็นจำนวนโดส ถ้าเราใส่จำนวนโดสสามโดสเอ้ย ใส่ใส่จำใส่ถ้าเราใส่จำนวนขวดสามขวด อ่ามันจะคี คี วัคซีนโควิดอ่าคนที่ฉีด ได้แค่สามคน แต่หน้านี้จะเป็นหน้าปริ้น คือสติกเกอร์ มันมัน run ไป หนึ่งต่อหก แต่มิฉะนั้น เราก็ต้องเพิ่ม ใส่จำนวนเป็นสาม จากจำนวนโดสเป็นสาม ถ้าเราไปใส่สิบแปด มันก็เอาสิบแปดไปคูณหก เนี่ยประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้จำนวนสามขวดตามการบันทึก อ่า ทีนี้ ปิดไปก่อนนะครับ อาจจะกลับไปกลับมานิดนึง อ่ามาตรง tool นะครับ ไป Report Designer ทำการนำเข้าสติกเกอร์ครับ อ่า ทำใหม่นะครับ มาตรง tool นะครับ Report Designer อ่า จากนั้นเห็นคำว่า Track นะครับ Track หรือ Trust Track Trust Track ประมาณนี้ครับคลิก drill down Import Sticker นะครับ ทีนี้สติกเกอร์ของผมมันจะอยู่หน้าเดสก์ท็อปเนี่ยครับ อันนี้จะเป็น ไฟเซอร์ฝาม่วง อันนี้จะเป็นไฟเซอร์ฝาส้ม เมื่อกี้เราเพิ่มไฟเซอร์ฝาม่วง อ่าหนึ่งต่อหก ดับเบิลคลิกเข้าไปนำเข้า ตกลง อ่า เรียบร้อย อันนี้ โค้ด ปิดออกไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาวัคซีนล็อตใหม่ แล้วก็มาวัคซีนโควิด สิบเก้า อ่า ทำการแก้ไข อ่าตัวนี้นะครับ ปิ้นครับ หกสามสิบแปดนะครับสังเกตดูดีๆ Drawing page โอเคหกสามสิบแปด ตัวอย่างวัคซีน ประมาณนี้นะครับ หนึ่งขวด ขวดที่หนึ่งโดสหนึ่ง โดสสองโดสที่สามโดสที่สี่โดสที่ห้า โดสที่ห้า โดสที่หก ลันไปขวดที่สองโดสหนึ่ง โดสที่สองโดสที่สาม ประมาณนี้นะครับสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว แจก แจกสติ๊กเกอร์ไว้ใต้คลิป ก็ทำการปริ้นเลยนะครับ ปริ้นสติ๊กเกอร์ ประมาณนี้แหละครับ อันนี้การเพิ่มวัคซีนใน ในระบบ HotXP เอ็ก อี จากนั้นมาทำการเพิ่มหน้าม็อบ ไอ ซี เพื่อจะให้วัคซีนตัดสต็อก โดยที่เราคีย์คีย์ ผู้ที่ฉีดวัคซีนเข้าไปปุ๊บ ระบบจะไปตัดสต็อกหน้าเว็บทันที ก่อนอื่นเข้า ม็อบ ไอ ซี นี่ครับเว็บนี้นะครับ ทำการกรอกรหัสหน่วยพยาบาล จากนั้นมาตรง Inventory นะครับ Inventory การเพิ่มวัคซีนเข้าระบบคลัง วัคซีน ของผมอยู่อันนี้ ฝาส้มเหลือหนึ่งขวด วัคซีนเป็นศูนย์หมด นะครับ อันนี้ล่าสุดเหลืออยู่หนึ่งขวด จากนั้นมาตรง inventory ทำการเพิ่มเลยนะครับ เพิ่มข้างล่าง มุมซ้าย วันนี้รับมากี่โดส อันนี้ใส่เป็นจำนวนโดสนะครับ หก สามสิบแปด สิบแปด โดส วัคซีนไฟเซอร์ ล็อตอะไร สามเจ็ดเจ็ดสองหก ที บี อ่า แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้น ทำการบันทึก นะครับ สิบแปดโดสมาแล้ว ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัดยอดสต็อกวัคซีน ก็เป็นอันเสร็จสิ้น การเพิ่มล็อตวัคซีน ทั้งใน HotXE และ ม็อบ ไอ ซี เพื่อจะให้ออกหมอพร้อมครับ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไป กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ยังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ